สวัสดีครับพามา Skechers นะครับ สาขาที่เป็น concept store ที่เหมือนที่อเมริกาเลยนะครับ นี่เป็นสาขาที่ใหญ่มากอยู่ที่ One Bangkok เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันว่าที่นี่มีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับไป จริงๆวันนี้เขากำลังจัดงานเปิดตัวรุ่นใหม่กันอยู่นะครับ ก็เป็นรุ่นที่ผมว่าน่าสนใจมาก เพราะเป็นการรวมเทคโนโลยีทุกอย่างที่ Skechers มีเนี่ยใส่เข้าไปไว้ในรุ่นนี้เลยนะครับนี่คือ Go Walk Max Cushioning Arch Fit Slip In นะครับก็เป็นหนึ่งรุ่นที่ต้องบอกว่าตอบโจทย์หลายๆคนมากอย่างแบบคุณพ่อคุณแม่ผมคุณน้าเขาชอบมากเพราะว่าตอนที่เขาใส่รองเท้าเนี่ยเขาแค่วางรองเท้าลงไปปุ๊บแล้วเขาก็สวมเข้าไปได้เลยเนี่ยมันเป็นข้อดีของ Slip In มากๆแล้วความเด้งของเขาคือแบบนี้ดูนะ เนี่ยมันจะมีตัวช่วยบริเวณด้านล่างเนี่ยคือใช้คำว่า Hyper Arch เนี่ยนะครับที่มันช่วยเวลาที่เราเดิน มันช่วยแบบผลักเราให้ไปไปข้างหน้าทำให้เวลาที่มันเดินเนี่ยเราออกแรงน้อยลง ก็ทำให้เดินได้สบายมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าถามว่ารุ่นนี้เอาไปยืนนานๆผมว่าอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับก็มาลองดูตอนนี้เขาก็มีทั้งของผู้ชายแล้วของผู้หญิงที่ออกมาก็มีสีสันเยอะมากนะฮะนี่ประมาณนี้ นะฮะแล้วก็ มาที่ฝั่งของ อันนี้กระเป๋ากล้องผมเองนะครับ ก็เอามาหลบหน่อยแล้วกัน มาที่ฝั่งของรองเท้าผู้หญิงก่อนแล้วกัน ก็จะมีเป็นรุ่น Delight นี่จะเป็นรุ่นไลฟ์สไตล์ก็คือใส่แบบใส่เที่ยววันทั่วไป อันเนี้ยเขาบอกว่าเดินได้สัก สี่ ชั่วโมงประมาณนี้กำลังไหวอยู่ แต่ว่าเดินมากกว่านี้อาจจะต้องไปในรุ่นที่เป็น Go Walk นะครับ Skechers เนี่ยถ้าเกิดเราแยกรุ่นหลักๆ ก็จะเป็นรุ่นไลฟ์สไตล์นะครับ มี Go Walk แล้วก็มี Go Run ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมค่อยพาทุกคนไปดูทีละรุ่นแล้วกันนะครับ นี่ก็จะเป็นรุ่นไลฟ์สไตล์ที่ เอาจริงมันก็เบานะ แล้วก็พื้นต่างๆเขาใช้แบบพวกพื้นกู๊ดเยียด้วยนะครับ ก็ทำให้มันคงทนแล้วก็แข็งแรงมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเกิดพูดตามตรงเอาไปเดินแบบนานมากๆคู่นี้ก็แอบเมื่อยเหมือนกันครับทำให้ถ้าเกิดคุณคิดว่า มันเมื่อยคุณก็ต้องมาฝั่งของ Go Walk นะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นพวกรุ่นที่เป็นคล้ายๆคัชชู อันเนี้ยคุณแม่ผมชอบมากนะครับ เพราะว่าวันที่ใส่กับชุดออฟฟิศเนาะเขาก็จะเลือกเป็นเนี่ยประมาณเนี้ย หรือว่าเป็นคู่ที่ ใส่เป็น slip in แล้วก็มีคล้ายๆเป็นเชือกหลอกแบบนี้นะครับ เพราะมันก็ยังมีความเรียบร้อยอยู่ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลองเลือกดูนะว่าคุณชอบประมาณไหน เขาเขียนว่า stretch ด้วยนะครับ อย่างเงี้ย stretch fit ก็คือว่ามันมีความยืดหยุ่นได้ดีมากนะครับเนี่ยมีความยืดหยุ่นได้ดี แล้วก็เป็นผ้าทำให้มันระบายอากาศได้ดี คือถ้าเกิดเราพูดถึง Skechers เนี่ย ก็จะถึงรองเท้าที่เราใส่สบายใส่ได้ง่ายอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่เมื่อก่อน mindset ของเราคือ เขาจะ ไม่ค่อยแฟชั่นเท่าไหร่นะ แต่ว่าผมว่าตอนนี้เขาออกแบบมาหลายรุ่นที่ก็ดูมีความแฟชั่นมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวไปดูฝั่งของโซนผู้ชายกันต่อกันด้วยนะครับ ส่วน พอเราเจอคำว่า Arch Fit เนี่ย มันคือตัว support ที่อุ้งเท้าบริเวณด้านในบริเวณนี้นะครับ เวลาที่เกิดเราเดินใครเท้าล้มเนี่ย ก็ต้องเลือกรุ่นที่มันเป็น Arch Fit แบบนี้นะครับ แล้วก็เดินต่อมานะครับ ก็จะเป็นโซนแบบคัชชูทั่วๆไปประมาณนี้ เนี่ย อันนี้ มีเยอะมาก คือถ้าเกิดให้ ดูทั้งหมดคงจะไม่ไหวมันเยอะมากนะครับ ก็ค่อยๆ พาเดินดูแล้วกัน เดินต่อมานะครับ ฝั่งนี้จะเป็นโซนของ Foamie นะฮะ Foamie ก็คือรองเท้าแตะนั่นเอง รองเท้าแตะปกติเราก็จะเห็นว่าพวกรองเท้าผ้าอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าของทาง Skechers เนี่ยเขาเอาเทคโนโลยีที่อยู่ในรองเท้า พวกรองเท้า Go Run Go Walk ของเขาเนี่ยมาใส่ไว้นี้ด้วยนะครับ เนี่ยดูนะ อันเนี้ย เห็นไหมพื้นมันก็จะมีความเป็นโฟมทำให้มันใส่สบายมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้นะครับ มีหลายแบบให้คุณได้เลือก เมื่อกี้เป็นของ Go Run นะครับ ก็คือเป็นพื้นรองเท้าวิ่ง ส่วนนี้เป็นของ Go Walk เนี่ย ข้อแตกต่างเลยคือ Go Run เนี่ยมันจะมีความเด้งกว่า เวลาที่เราใส่ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเหมือนส่งเราให้วิ่งไปได้เร็วขึ้นใช่ไหมแต่ว่าพอเป็น Go Walk เนี่ยมันจะเน้นความ stable ความแบบยืนแล้วแบบมันมั่นคงมากขึ้นเลยแบบเนี้ยถ้าเกิดเราเอารองเท้าที่มันนิ่มๆ แล้วไปยืนนานๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดคุณเอารองเท้าที่มันมีความ firm ขึ้นมาหน่อยเนี่ยเราไปยืนนานถ้าเกิดคุณต้องทำงานแบบทำงานอยู่ตามเคาน์เตอร์หรือถ้าเกิดต้องยืนนานนะผมว่าก็แนะนำเป็นรองเท้าที่เป็น รองเท้าที่มันมีความ firm มากกว่าเนี่ยก็จะเหมาะมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งของเขาทุกรุ่นเลยเนี่ยมันก็จะเป็น ใน วัสดุที่เป็นโฟมนะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็ใส่ไปลุยน้ำลุยฝนเนี่ยได้สบายๆกันเลยนะฮะ อันนี้คือโซนของ Foamie นะครับ เราไปดูกันต่อฝั่งนี้ อันนี้จะเป็น Go Walk ละ Go Walk หลักๆ ก็คือจะเป็นรองเท้าที่เหมาะสำหรับการเดิน อันนี้เป็นรุ่นที่ผมใส่อยู่ตอนนี้ด้วย ผมได้ไปลองใส่แล้วผมว่าเฮ้ย มัน support เท้าดีมากคือสวมเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันรู้สึกถึงความนุ่มแล้วแบบมันมันโอบเท้าดีมากเลยนะครับ แต่ถามว่าทรงมันเหมาะกับการเอาไปวิ่งไหมตอนแรกผมคิดว่ามันคือรองเท้าวิ่งนะ แต่จริงๆคือรองเท้า Go Walk นะครับ เนี่ยเราจะสังเกตว่ารองเท้ามันจะคล้ายๆกัน ต้องมาลองอ่านชื่อรุ่นอ่ะ นี่ก็มีทั้ง Arch Fit นะครับ Arch Fit ก็ support อุ้งเท้าด้านในนะครับ มี Hyper Arch นะครับที่เมื่อกี้ผมเล่ากันไปแล้วนะครับ ที่ทำให้เรา เดินไปแล้วแบบมันมีแรงส่งได้มากยิ่งขึ้นนะครับ มี Max Cushioning ที่เป็นโฟมอยู่ด้านในแบบนี้ ซึ่ง ผมลองยืนอยู่นานๆนะครับ คู่นี้ที่ผมใส่อยู่ทุกคนลองดูนะเนี่ยเนี่ย เออถ้าเกิดเป็นรองเท้าที่มันนิ่มมากๆเนี่ยตอนแรกผมก็คิดเหมือนกันว่ามันจะยืนแล้วมันสบายไหม แต่ว่าด้วยความที่คู่นี้นะฮะเขาให้พื้นมาเต็มๆแบบเนี้ย พอพื้นมันเต็มปุ๊บเนี่ย เราจะเหมือนแบบเดินหรือแบบยืนได้เต็มเท้าอ่ะมันก็จะทำให้เรา สบายเวลายืนมากยิ่งขึ้น ถ้าเกิดเป็นรองเท้าวิ่งมันจะแบบมันมันจะมีการ drop กันใช่ไหมแบบขนาดจะสูงขนาดจะเตี้ยแบบเนี้ยนะครับสมมุตินะถ้าเกิดเป็นรองเท้าวิ่งทำให้เวลาที่เราเดินอ่ะหรือเวลาที่เรายืนเนี่ยมันจะเหมือนแบบโน้มตัวข้างหน้าทำให้ มันเหมือนว่าเราจะพุ่งไปตลอดเวลาแล้วนั่นเราต้องเกร็งเท้าเวลาที่เรายืนอยู่เฉยๆแต่ว่าถ้าเกิดรองเท้าที่มันเอามาเดินหรือว่าเอามายืนเนี่ยเขาจะให้มาเต็มเท้าแบบนี้นะครับ นี่ก็มีหลายแบบเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นของผู้หญิงผมให้ดูคร่าวๆก่อนแล้วกันฝั่งนี้นะ นี่ของผู้หญิงนะครับ นี่ Go Walk ก็เน้นเดิน มีหมดเลยนะ คุณจะเลือกที่เป็นผูกเชือกธรรมดาก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นที่เป็น slip in ที่สวมเข้าไปเลยแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ซึ่งผมอะถ้าเป็น Go Walk ผมโอเคกับ slip in แต่ว่าถ้าเป็น Go Run ผมอาจจะยังไม่ค่อยถนัด slip in สักเท่าไหร่ นี่นะครับ แล้วก็จะมีตัวรุ่นใหม่ล่าสุดจะเป็น Go Walk เซเว่น เขาจะเพิ่ม pillar เข้ามาด้านล่างตรงนี้ มันจะเป็นเหมือนการกระจายแรง เนี่ยมันจะแบบ support ตามจุดต่างๆของเท้าเราทำให้เวลาที่เราลงน้ำหนักเข้าไปเนี่ย มันจะ support เท้าได้ดีแล้วแบบ แรงมันจะไม่ไปกระจุกตัวอยู่จุดใดจุดหนึ่งนะครับ พอเราลงน้ำหนักได้เต็มเท้าปุ๊บเนี่ย มันก็จะสบายเท้ามากยิ่งขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนด้านหลัง จะเป็นโซนของ Go Run ละ Go Run เราจะเห็นว่ามีหลักๆนะผมขอพาดู สาม อันแล้วกัน จะเป็นรุ่น Max Cushion Max Cushion เนี้ยก็จะเป็นรองเท้าที่ผมว่าเหมาะสำหรับคนที่เอาไปวิ่ง training ตัวเองนะครับแบบ ยังไม่ได้ไปแข่งจริงๆ เพราะว่ามันจะมีความหนาทำให้มัน support เท้าให้ดี เราจะไม่ค่อยปวดเข่าเท่าไหร่ อันนี้วิ่งซ้อมสักวันละสิบโลได้ พอเราอยากจะวิ่งให้มันจริงจังมากขึ้นนะครับ สมมติว่าเราไปลงแข่งเนี่ยเราก็ต้องการน้ำหนักที่มันเบาขึ้นใช่ไหมทำให้เราวิ่งแล้วแบบมันเร็วขึ้น ก็มาเป็นรุ่นนี้เห็นไหมพื้นมันจะบางลง แล้วก็จะเป็นพวกโฟมมีแบบ แผ่น เนี่ย Hyper Arch นะครับที่ช่วยในการเด้งมี Arch Fit เหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมอาจจะพูดคำซ้ำๆบ่อยหน่อยนะ เพราะว่าเป็นเทคโนโลยีของของ Skechers เขานะครับ แล้วก็มี Goodyear รองเท้าถ้าเกิดเราวิ่งนานๆเนี่ย พื้นจะสึกไวพอเขาใช้เป็นพื้น Goodyear ก็ทำให้มันคงทนมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มาปิดท้ายตัวนี้นะครับ นี่เป็น Carbon Infused นะครับ อันนี้เหมาะกับการเอาไปวิ่งแบบ มาราธอน สี่สิบ โลเลยแบบนั้นเลยนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยทั้งความเด้ง แล้วก็มีเทคโนโลยี Hyper Burst นะครับ มันก็ส่งเท้าของเราให้แบบมันพุ่งไปได้เร็วมากยิ่งขึ้น แล้วก็ด้วยหน้าผ้าที่ แม้มันโปร่งมาก ก็ระบายอากาศได้ดี ใครที่แบบเคยวิ่งมาราธอนกันอยู่แล้วเนี่ยผมว่า รองเท้าที่ มันระบายอากาศไม่ดีนั่นคือ pain point ของคุณมากแบบวิ่งแล้วแบบแบบเหงื่อมันชุ่มอะไรเนี้ยก็อาจจะไม่ค่อย happy เท่าไหร่นี่ก็ตอบโจทย์มากๆนะครับ จริงๆในร้านเนี่ยก็ยังมีพวกเสื้อผ้าอีกเยอะมากเลยนะครับ ที่ทุกคนจะเห็นกันนี่จะเป็นโซนของผู้หญิง ชั้นหนึ่งจะเป็นของผู้หญิงนะครับ ส่วนชั้นสองจะเป็นโซนของผู้ชายไปดูด้านบนกัน ชั้นผู้ชายนะครับ เราเริ่มจากฝั่งไหนก่อนดี เริ่มจากฝั่งไลฟ์สไตล์ก่อนแล้วกันนี่ คือตอนนี้เขามีกิจกรรมอยู่นะครับ ก็ มาร่วมเล่นกันได้ อันนี้จะเป็นไลฟ์สไตล์ อันนี้เป็นรุ่นที่ชาอึนอูใส่นะครับพรีเซนเตอร์ของเขา ซึ่ง ถามผมว่า อันเนี้ย ใส่แล้วเป็นยังไง ต้องยอมรับว่าหนักนิดนึงเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นใส่เดินนานๆผมว่าอันนี้อาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ เอาไปแบบแต่งตัวสวยหล่อพอละ จริงๆไลฟ์สไตล์ก็จะมีเยอะมากนะ ก็ลองเลือกดูว่าคุณชอบ การแต่งตัวแบบไหน อันนี้ก็จะดูแบบมีความ chunky มีความ dad shoes หน่อยอะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรองเท้าคอร์ดนะฮะ ก็แบบเป็น feel รองเท้าที่ไปตีเทนนิสอะไรประมาณนั้นนะครับเนี่ย คอร์ดคลาสสิกนะฮะ ซึ่งผมว่าทรงประมาณนี้แต่งตัวได้ง่าย ยิ่งพอเป็นสีขาวดำเนี่ยยิ่งง่ายเลยนะครับ ชาอึนอูคอลเลกชันด้วยแต่งตัวง่าย แล้วก็น้ำหนักโอเคนะ แต่ผมว่าอันนี้เขาไม่ได้ใส่เทคโนโลยีอะไรมามากมายทำให้มันเดินได้แต่ ไม่ได้สบายในพวก go walk go run นะครับ ถ้าเกิดเป็นรุ่นที่ผม ชอบนะ แล้วก็ที่บ้านผมซื้อบ่อยมากก็คือเป็นพวกนี้ คุณพ่อเนี่ยชอบมาก เพราะว่าพอมันเป็นรุ่นที่มีชื่อว่า Deluxe Walker เนี่ยนะครับ มันจะเป็นทรงเท้าที่ เท้าเนี่ยมันจะหน้ากว้าง สังเกตง่ายๆคือมันจะมีคำว่า relax fit ตรงนี้ เนี่ย relax fit ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะครับ พอเจอคำว่า relax fit ปุ๊บเนี่ยแปลว่าหน้าเท้ากว้าง แล้วพอเป็น เทคโนโลยีต่างๆเขาเนี่ย พอมีคำว่า walker ก็แน่นอนครับ มันคือรองเท้าที่เอาไว้เดินได้ ฉะนั้นอันนี้ก็เหมาะมากนะครับ เขาก็จะมีทั้งรุ่นธรรมดา แล้วก็รุ่น slip in เนี่ย slip in ก็คือสวมเข้าไปได้เลย ไม่ต้องใช้มือไม่ต้องใช้อะไรนะครับ ถ้าเกิดแนะนำนะ ผมว่าซื้อสักคู่หนึ่งให้แบบผู้ใหญ่ที่บ้านนะ ก็เป็น slip in แล้วกันนะครับ มันทำให้ชีวิตของคุณง่ายมากยิ่งขึ้นเยอะเลย ลองดู อย่างเงี้ย ผมแค่สวมเข้าไปปุ๊บเรียบร้อยแล้ว ตอนถอดก็ถอดออก แบบนี้นะครับปกติต้องสวมอย่างนี้เนาะเอานิ้วเกี่ยวอะไรเงี้ย มันก็จะ ลำบากขึ้นหน่อย อันนี้ก็จะเป็นโซนแรกนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากได้เป็นรองเท้าที่ เป็นไลฟ์สไตล์ แล้วก็มีความแบบ ทางการขึ้นมาหน่อยนะ ผมว่าก็เป็นโซนฝั่งนี้ก็ดีนะ เห็นไหมจะคล้ายๆกับรองเท้าหนัง เขาเป็น slip in ด้วยอ่ะ เออ รุ่นนี้หลายๆคนก็ซื้อไปนะครับ ถ้าเกิดแบบเป็นพนักงานออฟฟิศนะ ผมว่ารุ่นนี้ก็เหมาะมาก เพราะว่ามันดูเป็นรองเท้าหนังธรรมดาคู่หนึ่งเลย แต่เขาใส่เทคโนโลยีมาทั้ง Memory Arch นะฮะ ก็คือว่า support อุ้งเท้าด้านในนะครับ มี Air Cool ก็คือทำให้เวลาที่เราใส่ปุ๊บเนี่ย มันระบายอากาศด้านในได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีเป็น Slip In ด้วย ก็ระหว่างวัน นั่งทำงานอยู่ด้วยป่ะถอดรองเท้า แล้วก็ เจ้านายมาก็ใส่รองเท้าแบบรวดเร็วด้วย Slip In อะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้ผ่านไปโซนไลฟ์สไตล์นะครับ มาฝั่งของ Go Walk กันบ้างดีกว่า คือโซนนี้ ผมชอบมากเลยอะนี่คือ Go Walk เจ็ด นะครับ รุ่นใหม่ สังเกตเลยรุ่นใหม่คือจะมี pillar บริเวณนี้ ที่เอาไว้ support แล้วก็กระจายแรงเวลาที่เราลงน้ำหนักไปนะครับ ซึ่งผมว่า Skechers รุ่นที่เป็นสีที่ผมชอบมากก็จะเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็สีขาว สีขาวนี่ clean มากนะ ไม่แน่ใจว่านี่ไซส์อะไรผมลองใส่ให้ดูเออไซส์เก้าพอดีเลยผมใส่ให้ดู คือมันสวยอะเนี่ยเห็นปะ ใส่ไปก็ดูไม่เชย นะครับ เนี่ยพอคุมมาแบบเนี้ย คือต้องยอมรับแหละว่าทรงเขาอาจจะแบบไม่ได้แบบวัยรุ่นจ๋าอะไรขนาดนั้น แต่ว่าถ้าเกิดเอาไป mix and match ดีๆ ผมว่ามันก็ทำให้เราแต่งตัวมาได้สนุกเหมือนกันนะครับ อันนี้ไปอันแรกละ เนี่ย Go Walk เจ็ด นะครับ สังเกต พื้นแบบนี้ Go Walk เจ็ด เนี่ยจะมีทั้งรุ่นที่เป็น ธรรมดา ไม่ได้ slip in นะ แล้วก็ slip in แล้วก็มีแบบผูกเชือก แล้วก็ไม่ผูกเชือกนะครับ คุณก็มาลองเลือกดูว่า ชอบประมาณไหน มาฝั่งของ Go Walk กันอยู่ตรงนี้กันอยู่นะครับ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยของผู้ชายเนี่ยจะมี ให้เลือกค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ Go Walk ถ้าเกิดพูดทั้งวันก็คงไม่จบ อันนี้เมื่อกี้พูดไปละ ที่อยู่ด้านล่าง เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของเขานะครับ Go Walk Max Cushion Arch Fit Slip In นะฮะที่ใส่ง่ายมากแล้วก็มันเด้งดีนะครับทำให้เราเดินแล้วแบบมันช่วยส่งเราให้เดินได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ของผู้ชายครับจะมีเป็นบาสเกตบอลด้วยนะตรงนี้ รองเท้ากอล์ฟ เนี่ยรองเท้ากอล์ฟก็มีคือเขาจะ มีตัวยึดปุ่มๆแบบนี้ที่พื้นนะครับ ก็ดีนะเออ ราคา Skechers ผมว่าเข้าถึงได้ง่ายแบบเริ่มต้นแบบ สองพัน กว่าบาทอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนที่ผมซื้อผมชอบไปซื้อเวลาที่เขาลดราคา แอบบอกกันหนึ่งแล้วกันนะเขามีช่วงแบบลดเยอะหรือบางครั้งก็แบบเป็นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยก็ลองหาจังหวะดีไปลองซื้อดูแล้วกัน เพราะว่าพอลดแล้วผมว่าโอ้โหราคาดีมากนะครับ แล้วก็มีเป็นรองเท้าวิ่งฝั่งนี้ แต่นี้คือรองเท้าวิ่งธรรมดาใช่ไหมอันนี้คือแบบปกติ นี่แบบปกติ เป็น Max Cushion Max Cushion คือมันมีโฟมด้านล่าง ช่วยซับน้ำหนักได้ดีนะครับ เป็นพื้นกู๊ดเยียร์ แล้วก็ด้านบนก็เป็นพวกแบบผ้าเป็นเป็นเป็น mesh อะไรแบบนี้นะครับ ทำให้ระบายอากาศได้ดี ซึ่งอันนี้ผมเข้าใจมันมีที่ดึงข้างหลังก็ช่วยให้ดึงใส่รองเท้าได้ง่าย แต่ เขาเอาเทคโนโลยี Slip In เนี่ยเข้ามาใส่ไว้ในรองเท้าวิ่งด้วย คือหลังจากที่ผมลองแล้วเนี่ย ผมว่า ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะ เอารองเท้าที่มันเป็น Go Run เนี่ยไปวิ่งผมแนะนำว่าเอาเป็นรุ่นธรรมดาดีกว่านะครับ อาจจะไม่ต้อง Slip In ก็ได้ ถ้าเกิดคุณอยากจะใส่ Slip In ก็เอา Go Run ที่ เป็น Slip In เนี่ยไปเดินเฉยๆ ผมว่าเนี่ย work กว่านะครับ เขาจะมีรองเท้าวิ่งที่เป็นเหมือนของผู้หญิงด้วยนะครับ ที่เอาไปวิ่งกับมาราธอนมีแบบแผ่นคาร์บอนอะไรแบบนี้ แต่ว่าตรงนี้หมดนะฮะ ก็เลยไม่ได้หยิบให้ดู อันนี้เป็นรุ่นท็อปสุด ห้าพันสองร้อย เป็นรุ่นที่เหมาะกับการเอาไปวิ่งแบบยาวๆนะครับของผู้หญิงเมื่อสักครู่นี้เราก็เห็นกันไปแล้วนะครับ มีแผ่น Hyper Burst Pro ก็ ทั้งน้ำหนักเบา แล้วก็sprint ได้ดี สีถ้าเกิดจะเลือกนะก็คงจะเลือกเป็นสีแบบเจ็บๆแบบนี้เวลาที่เราใส่ไปวิ่งนะ ก็ประมาณนี้ครับวันนี้ นำมาฝากทุกคนกันกับร้าน Skechers ที่เป็น เหมือน concept store ที่แบบใหญ่มากนะครับ มี สอง ชั้นด้วยกันที่ One Bangkok นะครับถ้าเกิดใครที่ ยังไม่เคยมาก็ลองแวะมาดูนะครับ วันนี้ประมาณนี้ครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ บ๊ายบายครับ